ในวันนี้จะมาพูดถึงประโยชน์ของน้ำทั้งหมดด้วยการ 6 ข้อ ประโยชน์ข้อแรกของน้ำก็คือน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบของอวัยวะของเรา ตั้งแต่สมองไปถึงผิวหนังดวงตา ปอดเนาะอวัยวะภายในทุกอย่างของเราองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็คือน้ำทั้งนั้นเลยเนาะยกตัวอย่างเช่นสมองของเราเนี่ยมีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง 80% ผิวหนังของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง 64% หัวใจของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง 75% เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ แน่นอนว่าการทำงานของอวัยวะต่างๆ ก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นั่นเอง ประโยชน์ข้อที่ 2 ก็คือน้ำอาจจะช่วยควบคุมน้ำหนักเนาะกันนี้ก็มีงานวิจัยออกมา เขาเอาคนวัยกลางคนและวัยสูงอายุมา แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน โดยกลุ่มแรกเนี่ยเอามาควบคุมอาหารเนาะคนเราเวลาควบคุมอาหารจำกัดแคลอรี่แน่นอนน้ำหนักของเรามันลดอยู่แล้ว แต่อีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาเอามาควบคุมอาหารด้วย แล้วก็ก่อนมื้ออาหารทุกมื้อเนี่ยเขาให้คนกลุ่มนี้ดื่มน้ำปริมาณ 500 มิลลิลิตรทุกครั้งเนาะทำอย่างนี้เป็นเวลา 12 อาทิตย์ แล้วก็มาดูว่าพอเวลาผ่านไป 12 อาทิตย์แล้วเนี่ยน้ำหนักของคน 2 กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มไหนน้ำหนักลดลงได้มากกว่ากัน จากผลการทดลองในกราฟก็จะเห็นว่าในกลุ่มควบคุมก็คือกลุ่มคนที่ควบคุมปริมาณแคลอรี่เนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยมันก็ต้องลดลงอยู่แล้วเนาะเมื่อเวลาผ่านไป แต่ว่าพอมาดูกลุ่มที่ทั้งควบคุมอาหารแล้วก็ดื่มน้ำร่วมด้วยเนี่ยก็พบว่ากลุ่มที่ดื่มน้ำร่วมด้วยเนี่ยน้ำหนักของเขาจะลดลงได้เร็วกว่าถ้าสังเกตที่เส้นของกราฟก็จะเห็นว่าเส้นของกราฟมันลดลงได้ชันมากกว่านั่นเอง แล้วก็พอตอนจบการทดลองผ่านไป 12 อาทิตย์แล้ว จะเห็นว่ากลุ่มที่ดื่มน้ำร่วมด้วยเนี่ยน้ำหนักลดลงไปได้มากกว่ากลุ่มควบคุมเนี่ยถึง 2 กิโลเลยเนาะซึ่ง 2 กิโลก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากเหมือนกันเนาะโดยเฉพาะสำหรับสาวๆสำหรับผู้หญิงเนาะก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ สนับสนุนว่าถ้าเราดื่มน้ำเนี่ยอาจจะช่วยให้เราควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นกับแต่ละบุคคลด้วยแล้วนี่ก็เป็นงานวิจัยเพียงหนึ่งงานวิจัยเท่านั้น ประโยชน์ต่อไปของการดื่มน้ำก็คือน้ำช่วยลดอาการเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อ อันนี้พูดถึงเวลาที่เราต้องออกกำลังกายนะเวลาเราออกกำลังกายก็จะมีเหงื่อออกเนาะเหงื่อก็คือน้ำทั้งนั้นที่เราสูญเสียไป อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของสมาคมกีฬาของประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะที่อาจารย์ไปหาข้อมูลมาเขาก็บอกว่าก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยล่วงหน้าสัก 2 ชั่วโมงเนี่ยควรจะดื่มน้ำปริมาณ 500 มิลลิลิตรเพื่อเป็นการเหมือนเตรียมพร้อมร่างกายไม่ให้ร่างกายเนี่ยเกิดอาการ dehydrate นั่นเอง ในระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราก็ควรจะจิบน้ำไปเรื่อยๆเหมือนกันทุกๆ 5-20 นาที ปริมาณ 150-200 มิลลิลิตรเนาะเพื่อที่ว่าจะชดเชยเหงื่อที่สูญเสียไป หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเราก็ควรจะดื่มน้ำตามลงไปด้วยเพื่อชดเชยเหงื่อที่เราสูญเสียไประหว่างการออกกำลังกาย ซึ่งตรงนี้เขาก็ไม่ได้มีข้อแนะนำว่าต้องกินเท่าไหร่เนาะก็คือให้กินตามที่ความรู้สึกของเราเนาะอยากดื่มเท่าไหร่ก็ดื่มเท่านั้นได้เลย ประโยชน์ข้อที่ 4 ของน้ำก็คือน้ำช่วยให้ผิวของเรามีสุขภาพที่ดี ถ้าใครเคยไปเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะในเวลาหน้าหนาวเนาะก็จะรู้ว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยน้ำในอากาศมันน้อยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันแห้งง่ายแตกกร้านเนาะเพราะว่าน้ำในผิวของเราระเหยออกไปในอากาศ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอยากจะปกป้องผิวของเราให้มีสุขภาพดีเนี่ยอันดับแรกถ้าอยู่ในประเทศที่อากาศหนาวเนาะก็จะต้องมีการทาครีม โลชั่นที่ผิว แต่ว่าอีกสิ่งที่เราทำได้นอกจากภายในก็คือดื่มน้ำมากๆนั่นเองเพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไปทางผิวหนังได้ และข้อที่ 5 ก็คือน้ำช่วยรักษาการทำงานของไต ไตเราเป็นอวัยวะสำคัญเลยที่ทำหน้าที่ขจัดของเสียออกจากเลือดเนาะซึ่งเลือดของเราก็คือน้ำนั่นแหละ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราดื่มน้ำน้อยเนี่ยเลือดของเรามันก็จะข้นทำให้เลือดที่ถูกส่งไปยังไตและที่ไตต้องกรองเนี่ยมีความเข้มข้นที่สูง แล้วก็อาจจะทำลายไตของเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ไตของเราเสียหายเนาะอยู่กับเราไปนานๆเนี่ยเราก็ควรจะดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม ประโยชน์ข้อสุดท้ายของน้ำเนาะที่จะพูดถึงก็คือน้ำช่วยรักษาสุขภาพของระบบขับถ่าย อันนี้ก็คงไม่ต้องอ้างอิงงานวิจัยใดๆ ทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ตรงเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดื่มน้ำไม่เพียงพอเวลาเราเข้าห้องน้ำเนาะการขับถ่ายก็จะขับถ่ายไม่สะดวกนั่นเองอาจจะเกิดอาการท้องผูกได้เป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นน้ำก็มีประโยชน์ต่อการรักษาสุขภาพของระบบขับถ่ายด้วยเช่นเดียวกันเนาะนี่ก็เป็นประโยชน์คร่าวๆ 6 ข้อของน้ำที่ยกมาพูดถึงในวันนี้ เดี๋ยวในคลิปครั้งหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงว่าเราควรจะรับประทานอาหารอย่างไรเพื่อที่จะมีสุขภาพดีได้นั่นเอง